สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาตกปลากัน แต่ว่า ผมจะใช้เหยื่อปลอมคือเหยื่อแบบนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอามาดิ เฮ้ยมันเสียเวลาอีกแล้ว เนี่ยมันคือ เดี๋ยว เนี่ยคือเหยื่อ เนี่ย จะใช้เหยื่อแบบนี้นะ ผมจะใช้เหยื่อปลอมนะผมตกบนบกเพราะว่าผมไม่ตกปลาในชีวิตจริงไม่ได้หรือไม่แน่ผมอนาคตผมจะตกได้นะ โอ้ไปนู่นแหละ ไปนู่นมากเลยทุกคน เพลงดำดิ่ง โอ้ย เอา ผมพูดจริงๆ โอ้ยไกลเกิน อุ้ย อ้าว ติดต้นไม้ทุกคน ตกอย่างไกล คือตกอย่างไกลอ่ะทุกคน คือไปตกปลาเนี่ยโคตรไกล เดี๋ยวทุกคนลองดูใหม่อีกทีนะ แต่ผมไม่สามารถให้ดูได้เพราะผมไม่ได้เอาขาตั้งมา อุ้ย โคตรไกล ผมบอกอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะ มันคือเบ็ดจริงๆไม่ได้ล้อเล่นนะ มันคือเบ็ดจริงๆเบ็ดตกปลาจริงๆด้วย ไม่ใช่ของอันไม้แล้วนะที่ใน TikTok อะทุกคนไปดูคลิปใน TikTok ได้เลย ผมบอกแล้วในช่องแล้วนะผมบอกในช่องแล้วนะ ทุกคนไปดูใน TikTok ได้ว่าผมไม่ได้ใช้เบ็ดไม้ไผ่แล้ว แสบปากเลยเรา อุ้ยเอา อุ้ยทุกคนดู ดูดิหูมันติดต้นไม้ อุ้ย เออกว่าจะได้ อันนี้อะไรอ่ะ เอราวไม่ใช่ว่าไม่ใช่ เอาไว้เล่นปีใหม่ อาดาวไม่ใช่ว่าไม่ใช่ อุ้ย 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 อุ้ยเอา มันไปอยู่บ้านข้างๆกันก็เลยเดิน ฮะ
เนี่ยมานั่งตกที่หินนี่ เตียนลูก
ฮะ หนูตกตรงนี้มันโล่ง อุ้ย
เออไกลแล้วเดี๋ยวเป็นนั่นน่ะ
ฮะ อะไร
หัดโยนเลยเดี๋ยวเป็น
โยนเป็น ก็มันดีกว่างั้นนี่ อันนี้มันโยนได้ไกลกว่า ดูนะดูไว้ก่อน มันโยนได้ไกลกว่า โอ้ยอยากไปงานเลยลองเลยแต่ง่วง ไปนี่ได้ ไอ้ดาวหอบไปบีบีดูดู มันจะสนุก ทุกคนรู้ไหมผมปาไปไกลแค่ไหน ไกลมาก อุ้ยเนี่ย เป็นไงล่ะ